ย บิดขี้คร้าน ตู้หมู ตู้หมู
ไผ่ย่างอยู่ ไผ่ย่าง
ตู้หมู เออ เลือกเขาซองไฮ่สุดท้ายแล้วได้ เคยมาบ่ทัน เลือกเขาซองไฮ่สุดท้ายแล้วเด้อ นี่ ไฮ่นี่ก็งามเด้อพี่น้อง น้ำบ่ท่วมมันเนาะ เขามันสูง มีเรื่องนางค่อย เมื่อยแฮงเพิ่นว่า ให้เอฟซีถ้วยได้ไหม ไว้สิได้จักอันนั้น
60-70 สอบนี่แหละ
ไว้สิถ้วยถือ
80 สอบอะ
ถ้ามันกายได้เหรอ
แจ่วกบ แจ่วกบ
จะมาขั่วให้จ้า สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวอีกแล้วเด้อ ยังบ่ทันแล้วเดี๋ยวนี้นะ หน้าไก่หมูพี่น้อง กูขึ้นมาแล้วยังแต่หายายให้กู พญาดอยกำลังมัดข้าวอยู่ มัดเตเว่นเลยล่ะ เสื้อน่ะก็กูพี่น้อง นั่นเด้อ เออ ตกขนาด พญาดอยกำลังมัดข้าวอยู่ เป็นได้พอนักอยู่อะ นักอยู่บ่ คือพี่น้องทางนั้น
ไฮ่ใหญ่ก็เห็นหมดคนหลายเลยเนาะ
ใช่
ไฮ่นี่หมดคนไปสูงหมดหมดนี้
บ่
เลือกที่ไหนนะหลายเนาะ
บัดแล้วตีเอาพะเอ้ย บัดแล้วหมดซะก่อน
ต่ำเสมอกัน
เด้อพี่น้อง พญาดอยมัดข้าวอยู่พุ้น จินสวัสดี ข้าวไฮ่ใหญ่ท่านละกูเด้อเนี่ย ไว้เด้อ ไว้สิมากูข้าวซอยกับมาเด้อ ไฮ่ใหญ่น่ะ พี่ไก่ได้ข้าวสามสอบพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ลุกๆ ปีนี้ส่งสิได้หลายสอบอยู่ ข้าวสะดีม ปูไฮ่ยาวนะ จะมันยังไฮ่หน่อยมา อันเดียังสองไฮ่พี่น้องอันนี้ นี่ ไปกันนี่ นี่สองไฮ่ สองไฮ่ก็มันไฮ่หน่อยเด้ พี่น้องมาเกี่ยวข้าวเด้อ เลือกข้าวสองไฮ่สุดท้ายแล้วได้ เคยมาบ่ทัน เลือกข้าวสองไฮ่สุดท้ายแล้วเด้อ นี่ ไฮ่นี่ก็งามเด้อพี่น้อง น้ำบ่ท่วมมันเนาะ ข้าวมันสูง น้ำบ่เหยียบมันปานใด ข้าวนะ ใสๆ ใสๆ ใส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  สองไฮสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอาห้าน่ะ สองไฮ สุดท้ายท้ายสุดเลยนะ สองไฮสุดท้ายท้าย ไอ้นี่ก็บ่น้อยหนาแถวโน้นที่กันได้พี่น้อง พี่น้องไม่เลี้ยงใส่เสื้อสีแดงแม่จะคือบ่เอาหมวกจ้ะนะ
นี่เห็นบ่เห็น
หมวกจะอยู่ใส่ แม่ ไปนะแม่ไปเอาหมวกนะ
จ้าจ้า
หมวกจะอยู่ใส่ ป้าไม่เลี้ยงเพิ่นขาวเพิ่นงามพี่น้องแบบบ่ใส่หมวกกันเห็น FC บ่าไม่เลี้ยงเนี่ยมาเห็นแต่เสื้อสีแดง
เดี๋ยวสินะเด้อนะ
พี่น้องห่วงข้าวนะ ห่วงข้าวห่วงข้าวมื้อแรกยังมาต่อพี่น้องยังบ่ร้านได้ใกล้เพิ่งละ
เดี๋ยวนะพี่น้องหาเห็ดกินก่อน
โอ้ หาแจวกบกันนะพี่น้อง
เมนูหลายเมนูมัน
แจวกงแจวกบ
แจ่วกบแน่
ยังหน้าให้เคิงพี่น้องตอนนี้ ใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง เฮ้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 นะโอ้ยบิดขี้ขาด ตู้หมูตู้หมู
ไผ่ย่างนี่บ่ไผ่ย่าง
ตู้หมู ตู้หมูตู้หมู นะสองตัวชื่อเพิ่นน่ะ บอดี้การ์ดข่อยนะพี่น้องสะออนเนาะบ่ได้ไปหาข้าวซอยโอ้ย เมนูอบเด้อพี่น้อง แจ่วกบ พี่น้องกบเฮาเนาะกบหน้าที่มันคุดเอาเมื่อวานนี้สดีมไปหน้าสะอ่อนก็เลยบ่ได้เห็นตอนคุด พี่น้องไม่เรื่องสิมุกขมอง ขมองงัวเด้อ ขมองงัวสดิไปแจ่วกบ พี่น้อง มาหน่อยสองตัวนี่ สบายจริงๆเลย <laughs> ผู้มาใหญ่สองตัวก็สำบาย ไปเกี่ยวข้าวซอยไปหาข้าวซอยสดีมอันนั้นพี่น้อง กำลังดังไผ่ต้มกบอยู่เด้อ
บ่เฮ็ดครัวเฮ็ดขา
พี่น้อง หมอก็ต้องพดเด้อพี่น้อง หมอพดเด้อเอาลงเลยเด้อพี่น้อง ปิดไว้ พี่น้องต้มกบเด้อ นี่ ต้มกบจะต้มกบ เฮาก็สิมาแจ่วกบเด้อ
โอ้ย
แจ่วกบนี่มักพริกเข้ากับจีมาเรียบร้อยใส่พริกดิบ ใส่ลงไปเลย นี่แม่ มีหัวผักหอมมีอันนี้ผักหอมหน่อยเนี่ย ก็สิตำนะพี่น้อง บัดทีนี้นี่เอามาเบิ่ง เตรียม มีผักบัวผักหอมหน่อยตำหยอดใส่กันเลย แจ่วกบพี่น้อง แจ่วกบแจ่วกบ เด็กกบเฮาก็โตหนึ่ง ขุดเอา เฮาก็สิ
กบมันพี่น้อง
ใบเอาซีดมันพี่น้อง
น้ำมันมันก็เอาในเด้อ แต่ว่าอันพุ่งมันเอาไว้แม่
เดี๋ยว
ไปกินแล้ว
เฮาก็ใบเอาซีดมันเด้อพี่น้อง ใบลงไปเลย กระดูกบ่เอา กบอันขุดเอา ขุดเอาในไหนา
เพิ่นดอนเห็นดังดังกุลุกกุลุกเพิ่นว่า ได้ยินเสียงมัน แรงก็กับปูนะหุ่ง
ได้ไหม งั้นบางมุมไป ทิ้งเนาะ โอเค นี่พี่น้องสีนะ เจียวกบสลีนะ ไปสีนั่นพี่น้อง ไปเอากระดูกได้ เอาแต่ซีดเอาแต่ซีดเอาแต่ซีด พี่น้องเขาก็ใส่น้ำเลย น้ำอัน นี้แหละ
นี่ตักสองถ้วย
วัดตัวเลย วัดตัววัดตัวพี่น้อง เจียวกบ
แซ่บได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ถ้าอะไรใส่ผงนัวพี่น้องถ้าอะไรใส่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อไปแจ่วกบใส่ลาแซ่บลาใส่ละแซ่บน้อยนัวนัว
ผงนัวก่อน น้ำปลาแดกนะเขาใส่ตอนตบแล้ว เจียวกบด้วยพี่น้อง
พิมพ์
ใส่ โรยผักหอมหน่อยใส่พี่น้อง ผักหอมหน่อยกับหน่อยสมซื่ออะไรบ่
ถั่วมาใส่แล้ว
แซ่บๆพี่น้องซิมก่อน
จางบ่จ๊ะ
พี่น้องเฮาก็สิ พร้อมเสิร์ฟเลยเด้อ แจ่วกบหน่อยฮะ
ไปเยอะเด้อเพชรแดงไม่สวย
แจ่วกบน้อย อาหารบ้านเฮาก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ แจ่วกบแจ่วกบ ตำหมักถั่วให้พี่น้อง ลงไป ตำหมักถั่วให้จ้า แล้ว
มันเพียเสือคือกระถือเนาะ มันสุกหมดแล้ว
ตำหมักถั่วเด้อพี่น้อง
เจ้าก็กาว่ามันสุก
ตำหมักถั่วให้ตำหมักถั่วให้ ตำหมักถั่วให้จ้า ของกินบ้านเฮา
อืม
เดี๋ยวเนี่ยไปคือมีอยู่ เอิ้นใช่หรอ ตำหมักถั่วให้
นี่อะไรนะเต๋อไว้เป็น อืม
อาหารบ้านเฮายามเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวก็สิมีประมาณนี้เด้อแจ่วกบตำหมักถั่วให้ส้มผอกส้มผักแกมกับผักหญ้าคาพิงเนี่ยเนาะแล้วก็มีแม่ยายเหลืองเพิ่นสิไปอู้ขะมองงัวเนี่ยเนาะจ้า ตอนนี้แม่ยายเหลืองกำลังอู้ขะมองอยู่บรรยากาศก็แดดแดดพี่น้องเนาะอู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ อู้ขะมอง อู้ขะมองเด้อพี่น้อง
มาตั้ง
นี่ อู้ขะมองขะมองจ้าใส่ตักเลย บ่ได้มุกเอาเด้อพี่น้องอู้เอา
มันใส่หน้ามันสุกไว้
อู้ใส่น้ำ อู้ขะมองงัว มาเด้อพี่น้องอาหารเฮา มีมกขะมองเนี่ย อู้มัน
แจ่วกบ
เจียวกบเลยก็ ตำบักถั่ว มาเด้อพี่น้อง สิกินให้เบิ่งจักคำสองคำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า นี่เนาะ นี่เจียวกบเจียวกบนี่เด้อพี่น้องกินข้าว แจ่วกบ พี่น้องเจียวกบ มะเขือ พี่น้อง มีเรื่องนางค่อย เมื่อยแห้งเพิ่นว่า เกี่ยวเขาย่างไห้หนึ่งเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งเขาเฮาได้จักเรียนแล้ว 1 2 3 4ทางนี้หาเรียนพี่น้อง
เลี้ยงเลี้ยงสูงพี่น้องเอ้ยเลี้ยงมาตามนี่
ตาราง 3 จะใช่เบิ่งเด้อ5เรียน5เรียน หาทางนี้ได้พอ3บ่6 7 8พี่น้องนี่ดอนกำลังกองอยู่8เรียนนี่8เรียนนี่ได้อจ้ะพี่น้อง นี่ท่าละเรียน นี่8เรียนแล้ว มาขูดตีนข่อยเพียง
เลี้ยงมันเลี้ยงได้แต่มัน
มาขูดตีนข่อยเพียง8เรียนนี่พี่น้อง
นี่กินไม่กระจับเขาด้วย
กล้องเขากล้องเขา
นี่นะนี่สามเดือน
ยังสีเป็นยังหาพอ
นี่ก็มีอยู่
นี่ได้อพี่น้องกล้องเขาอยู่ตอนนี้เอ้ย ถ้าได้8เรียนนี่พี่น้อง
ของเกี่ยวเอาหมดเพื่อนเที่ยวตาม
8เรียน8เรียน ให้ FC ถ้วยไว้สดินสิได้ขาวจักสอพี่น้องปีนี้ ถ้วยถือสี เพียวว่า เพราะสีถ้วยถือนะพี่น้อง เฮ้ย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  สิมีคนถ้วยถืออยู่บ่น้อ พี่น้องเขาสดิมกำลังได้1 2 3 4 5 6 7 8เรียนนี่เรียนที่8นี่เรากำลังเลื่อนนี่เนาะพี่น้อง มาดีกว่ามัดเขา ถ้าละยังถ้าละกูมา4หาให้พี่น้อง ถ้าละกูมา4หาให้ เฮ้ยเฮ้ย สตางค์
จับกระเพาเลย
ฮะ ให้ FC ถ้วยได้ไหมไว้สิได้จักอันนั้น เฮ้ย
60-70 สอบนี่แหละพี่น้อง
ไว้สิถ้วยถือ ถ้ามันกาย
80 สอบอ่ะ
ได้เหรอ
อย่าเล่นบ่ได้แล้วปีกายยังว่าสิได้อันนี้บ่แล้วพ่นแบบบ่ได้
อยากได้ให้มันได้ใส่สอบทานเถอะสอบกากระทิ่งอะไร พอดีได้ประมาณ2ไหลสอบ น้องพี่น้อง น้องว่า อยู่บ่ มันอยากให้มันได้ลายก็ดิ
เขานี่สั้นเขาเด้อมันลนหลายกว่าแล้วนะ
โอ้พี่น้อง กล่องกับเพียงข้อแล้วนะ ให้ FC ถ้วยว่าสิได้จักสอบเพื่อถ้วยถือแสดงว่าถ้วยแม่น ซาดีมนะ บ่พาถ้วยดอกถ้าละกูขึ้นมาเบิดเนาะกูขึ้นมาเบิดจากถ้วยได้พี่น้องเด้อคลิปนี้กับมื้อนี้แหละเกี่ยวเขายังอีกไข่นึงพี่น้อง เฮ็ดเมนูเจียวกอกเจียวกบเนาะค้นเขา นะ ก็ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย